สภาพอากาศที่แปรปรวนนะครับส่งผลกระทบโดยตรงเลยกับเรื่องของการทำเกษตร มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลศรีวิชัยจังหวัดสงขลาก็เลยใช้เทคโนโลยีอัจฉริยะครับสำหรับช่วยเพาะเห็ดนะครับเอาไปแนะนำชาวบ้านจังหวัดสตูลกันเพื่อขยายผลความรู้ให้ชุมชนไว้ประกอบอาชีพได้ครับ เมื่อฝนฟ้าอากาศไม่เป็นใจครับก็ต้องอาศัยชุดเทคโนโลยีการเพาะเห็ดอัตโนมัติด้วยผลงานวิจัยของคณะวิศวกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลศรีวิชัยที่เข้ามาถ่ายทอดความรู้ให้กับฟาร์มเห็ดบ้านช่างตำบลอุทัยเจริญอำเภอควนกาหลงจังหวัดสตูลนะครับโครงตู้เนี่ยสามารถถอดประกอบได้ง่ายครับมีน้ำหนักเบาด้วยภายในตู้บรรจุก้อนเห็ดได้สูงสุดหนึ่งร้อยยี่สิบก้อนมีระบบการให้ละอองน้ำแบบจานหมุนเหวี่ยงความเร็วสูงกล่องควบคุมสั่งงานผ่านระบบไร้สายครับมีปุ่มเปิดปิดระบบให้น้ำแบบสัมผัสด้านหน้าระบบใช้พลังงานไฟฟ้ากระแสตรงนะครับแรงดันไม่เกินสิบสองโวลต์ขนาดไม่เกินสิบห้าวัตต์ออกแบบให้ผู้ใช้สะดวกในการประกอบขึ้นเป็นโรงเรือนขนาดเล็กนะครับใช้สำหรับนำก้อนเห็ดจำนวนไม่เกินหนึ่งร้อยยี่สิบก้อนเข้าไปเพาะดอกเห็ดแล้วก็มีระบบควบคุมผ่านสัญญาณ ไวไฟ จากกล่องควบคุมแบบออฟไลน์ได้หมดเลยครับ
แต่นวัตกรรมตัวนี้มันจะไปอยู่ที่ก้อน พอก้อนอุณหภูมิสูง ระบบก็รดน้ำทันที ก็เลยทำให้ปริมาณเห็ดออกสม่ำเสมอ แล้วมันจะดีกว่าการตั้งเวลาที่มีอยู่เดิมครับ เพราะการตั้งเวลาเนี่ยมันก็จะไม่ไม่ดูอุณหภูมิเหมือนเดิม แต่ผลผลิตก็ก็อาจจะมีขึ้นแต่อาจจะ ไม่ได้สม่ำเสมอเหมือนระบบนะครับ ระบบตัวนี้ตอนที่เอามาครั้งแรกเนี่ยพอแนะนำทางช่างเดี่ยวไปเนี่ยเขาเอามาติดตั้ง ปรากฏว่าปริมาณเห็ดเนี่ยก็เพิ่มขึ้น แล้วมันคงที่เขาก็เลยมีความรู้สึกว่าตัวนี้ตอบโจทย์ก็เลยขอทางมหาลัยเนี่ยติดตั้งครบทั้งสี่โรงเรือน ทางมหาลัยก็อยากให้เขาเป็นต้นแบบครับว่าเมื่อก่อนเคยมีคนเกษียณอายุราชการช่วงนี้ช่วงเกษียณอายุพอดีใช่ไหมครับอยากจะทำธุรกิจเห็ด ลงทุนไปแล้วอาจจะยังไม่มีความรู้ เลยทำให้เสียหายเป็นเป็นแสนเลยบางคน
ช่วงที่ฝนน้อยอ่ะตัวนี้จะช่วยได้ช่วยได้เยอะเพราะว่าอากาศเปลี่ยนแปลงค่อนข้างจะสูงพอฝนตกมีความชื้นพอฝนแรงเนี่ยเหมือนตอนนี้อากาศร้อนเนี่ยนะเริ่มร้อนแล้วแต่ตัวตัวเครื่องเครื่องของอาจารย์เนี่ยมันจะสร้างความชื้นให้ใกล้เคียงตลอดอ่าผมก็เลยเออคิดว่าการผลิตน่าจะใกล้เคียงกับตัวที่ช่วงช่วงฝนจริงๆอ่า อย่างเมื่อเมื่อต้นปีนี้ผมขาดทุนไปเพราะมันแล้วร้อนจัดมาขาดทุนประมาณห้าหมื่นสองสามเดือนเองอ่ะขาดทุนไปประมาณห้าหกหมื่นเลย อ่าแต่เนี่ยเดี๋ยว ต้นปีหน้าร้อนหน้าผมผมค่อนข้างจะมั่นใจว่าเนี่ยตัวเครื่องของอาจารย์เนี่ยจะช่วยได้เยอะเลย
<laughs> ชุดเพาะเห็ดพร้อมกล่องควบคุมสำหรับผู้เริ่มต้นนะครับ กล่องควบคุมอย่างเดียวสำหรับผู้ที่มีโรงเรือนอยู่แล้วในราคาชุดอุปกรณ์อยู่ที่ ห้าพันห้าร้อย บาทนะครับ รับประกัน หนึ่ง ปี พร้อมให้คำปรึกษาตลอดการใช้งานด้วย และยังพบว่าชาวบ้านที่นี่ครับยังต้องการความรู้การจัดการก้อนเห็ดอย่างมีคุณภาพในช่วงที่บ่มก้อนเห็ดหลังสภาพอากาศเปลี่ยนแปลงไปครับการใช้เครื่องทุ่นแรงในกรณีมีความต้องการมากที่เป็นเทคโนโลยีอย่างง่ายไม่ได้แพงเกินไป ก็สามารถปรับใช้ให้เหมาะกับพื้นที่ได้ครับ
นี่เนี่ยคิดว่าความต้องการเพิ่มเติมคือทำยังไงให้ก้อนเห็ดที่ผลิตออกมามีคุณภาพ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพื่อการขายออกไปให้กับลูกฟาร์มเนี่ยเขาได้ก้อนเห็ดคุณภาพออกไปอย่างสม่ำเสมอขึ้นมา ที่นี่ยังต้องการความรู้เรื่องของการกระบวนการจัดการก้อนเห็ดมีคุณภาพ เช่นช่วงบ่ม การ control อุณหภูมิที่ภูมิอากาศเปลี่ยนแปลงไปเนี่ยมันต้องการอากาศที่เหมาะสม ความการ control ที่ดีขึ้นมา แล้วก็ระบบการลดแรงงานไม่ลดชาวบ้านนะครับหมายว่าเวลาต้องเพิ่มกำลังการผลิตขึ้นมาเนี่ยมันต้องมีเครื่องทุ่นแรง ที่เป็นที่อย่างง่ายที่ไม่ได้แพงเกินไปแล้วมาปรับใช้กับผู้ประกอบการที่เหมาะกับในพื้นที่
ปัจจุบันฟาร์มเห็ดที่นี่ครับมีลูกค้าประจำมารับซื้อผลผลิตวันละ ห้าสิบ กิโลกรัม และผลจากการนำเทคโนโลยีมาใช้ช่วยนะครับให้มีผลผลิตที่มีความสม่ำเสมอไม่ขึ้นลงตามสภาพอากาศ ก็สร้างความได้เปรียบทางการตลาดด้วยครับ เนื่องจากว่าเกษตรกรโดยทั่วไปเขายังไม่มีการใช้เทคโนโลยีนี้กันนะครับทำให้มีคำสั่งซื้อก้อนเห็ดจำนวนมากในช่วงที่ฤดูเย็นชื้นแบบนี้ครับ สำหรับคนที่สนใจอยากจะเริ่มต้นธุรกิจเพาะเห็ดนะครับ อาจารย์แนะนำว่าก็ควรจะเริ่มจากตู้เพาะเห็ดเล็กๆแบบนี้ก่อนนะครับ ต้องทดลองทำให้ได้ก่อน แล้วค่อยขยายเป็นโรงเรือนต่อไปครับเผื่อใครอยากติดต่อสนใจครับ เบอร์ของสถาบันดูแลนวัตกรรมของมหาวิทยาลัย ศูนย์ เจ็ด สี่ สาม หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง สาม สอง ครับ